เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NANO X2 แล้วนะครับทุกคนก็วันนี้จะมาแนะนำเกม Gta san ออนไลน์บนมือถือแล้วก็ PC นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำกันนะครับผมโอเคนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเขาชื่อเซิร์ฟเวอร์เฟนซิตี้โลพีนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำกันนะครับสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามาใหม่นะครับผมโอเคนะครับผมระดับแรกนะครับผมเข้ามาใหม่นะครับจะต้องมารับของขวัญตรงนี้นะครับของขวัญที่จะได้นะครับเป็นเงิน 10,000 อีป๊อปถาวร1คันแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์นะครับโค้กกระชาปองนะครับ NRG 2ลูกนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะและสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเขาก็จะมีกระชาปองให้เราสุ่มด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็น NRG นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีของต่างๆนะครับแล้วแต่ดวงที่เราจะได้เป็นรถ NRG นะครับผม กระชาปองนี้นะครับ แล้วเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเขาก็จะมีอาหารให้เราซื้อกินด้วยนะครับผมเป็นร้านค้าเนาะมีน้ำกับแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมก็สามารถซื้อได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูงานในเซิร์ฟเวอร์นี้กันบ้างนะครับงานอาชีพนี้จะเป็นงานอาชีพรีดนมวัวนะครับผมเราสามารถมารีดนมวัวได้นะครับเพื่อหาเงินนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ และงานอาชีพนี้นะครับจะเป็นงานอาชีพปลูกกัญชานะครับผมแล้วก็ซื้อเมล็ดมานะครับก็มาปลูกในที่กระถางนี้เลยนะครับถ้าเราอยากให้มันเจริญเติบโตนะครับเราก็ต้องพ่นยามันไปประมาณนี้เนาะ ถ้าเราพ่นยามันไปนะครับมันก็จะเจริญเติบโตนะครับเวลามันก็จะลดลงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับหลังจากที่เราได้ใบกัญชามาแล้วนะครับสามารถที่จะมาซื้อ อุปกรณ์นะครับผมมาเติมกันได้นะครับผมเต็มคาราเบลเลยครับผมนะ นี่เป็นไงของแท้เนาะ นี่นะครับในร้านนี้เลยนะครับผมมีให้เลือกเยอะมีให้เลือกอยู่นะครับแล้วก็มาดูเอานะครับเราอยากได้อันไหนก็เลือกเอานะครับมีเงินนะครับก็เลือกซื้อเอานะครับทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับใครอยากจะ มาดูก็เข้ามาดูได้นะครับทับ GPS มานะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับ และสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพขุดเหมืองนะครับเราสามารถขุดแร่นะครับไปขายได้เลยนะครับผมนี่งานอาชีพนี้นะครับ และเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมมีกิจกรรมแข่งรถด้วยนะครับผมนี่นะครับก็จะมีรถหลายคันเลยนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับผมใครที่อยากจะแข่งรถนะครับก็สามารถเข้ามานะครับในเซิร์ฟแล้วก็ทับกดตกลงมานะครับ นี่นะครับเป็นแข่งรถนะครับรอดูนะครับว่า ใครจะชนะนะครับผมนี่โอ้โหหลายคันมากเลยนะครับประมาณ 4 5 6 คันเลยนะครับที่แข่งกันอยู่ตอนนี้นะครับผมดูนะ โอ้โหดูนะมันโคตรจะเสียวเหลือเกินนะครับทุกคน โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องนาโนเองด้วยนะครับผมก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนนะก็อยากจะแข่งก็มาได้นะครับทุกคนบ๊ายบายพูนบูน